ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับอเวครับที่มีข้างนอกวันนี้จะมาถ่าย เรื่องถึงเด็กเกรียนนะฮะ โอเค เรามาดูกันเลยตอนแรก มันเคยทักผมมาตอนมึงมันไอเด็กเกรียน จี เอ็ม ตัง ตังคุยนั่นน่ะ ไปไกลตีนนะ มันมันโดนผมด่าไปแล้วครั้งนึงนะ ตอนแรกมันตั้งชื่อ จี เอ็ม ตังเนี่ยนายแรกหัดพีบีเปล่าเล่น เล่นพีบีเปล่าเล่นทำไมเหรอครับ แล้วนี่ใครเหรอครับ ตังแล้วนายเล่นพีบีเปล่าเล่นทำไมล่ะ ยศไรและดอกมีปืนอะไรบ้างทำไมเหรอบอกก็ได้เลยเราขอซื้อรหัสนายต่อหนึ่งหน่อยหนึ่งพันทูได้เปล่าเอาบัตรมาดิไอดีคุยพ่อมึงตายใส่โค้ดยังใส่โค้ดอะไรอ๋อโอเคแม่มึงเดทพาร์ท พาร์ทผิดนายพาร์ทผิดแป๊บนะดูก่อนนายพาร์ทนายมาครับเร็ว เราจะได้ยังดี โอเค <laughs> อยากดังเปล่า นายก็เข้า ทอล์ก เพราะเราไม่เล่นแล้ว <laughs> จะด่าไหมไงทอล์กเนี่ย <laughs> อืมโดนกูด่าแน่ เอ้ยนายนายเอ้ยนายเล่นทีวีเปล่าเปิดไมค์มาคุยหน่อยดีอยากให้รหัสฟรี ไอสัตว์ขำชิบหายเลยเหี้ย นายนายนาย เล่นเปล่าเราเราเดี๋ยวเราเราให้รหัสพีบีฟรียศดอกอ่ะ เราเลิกเล่นไปแล้วอ่ะ <laughs> มึงอย่างเกรียน มึงคิดว่ามึงเกรียนกูได้คนเดียวอ่ะมึงเจอกูเกรียนกลับแน่ นายเปิดไมค์หน่อยดีเราอยากได้ยินเสียงนายอ่ะถ้าถ้านายไม่เด็กอ่ะเราจะให้เราจะให้รหัสฟรีเลยจริงๆเราเลิกเล่นแล้วพีบี จริงๆนะ มีบาเลตมีอาร์คมีคิดอ่ะอยากได้ก็เอาไปเล่นดิ ไอสัตว์มึงโดนกูแน่ ถ้าไม่เอาเราไปเราไปให้ไอดีน้องแล้วนะน้องเขาขอแล้วอ่ะ ไม่เอาใช่ป่ะ มึงโดนกูเกลียนแน่แน่ ไม่เปิด มึงโดนกูแน่ เจมถ้าเกิดเจมมาดูคลิปนี้อ่ะ จัดเลยนะฮะไอเด็กเกรียนคนเนี้ย เด็กเกรียนเด็กเกรียนอ่ะ ผมไปรับแอดแม่งมาได้ไงวะไปรับแอดแม่งมาจากไหนวะ จริงๆพวกคนแปลกหน้าผมไม่รับเลยนะจริงๆ แสดงว่าเคยรับกับแม่ที่ฮอนนะ ดูมึงโดน เอ้า เดี๋ยวผมพูดก่อน ถ้านายถ้านายเปิดเปิดไมค์ไม่เป็นนะก็อย่าเอาเลยแค่การีน่ายังเปิดไม่เป็นเลยจะเอาไปเล่นพีบีบ้าปะเนี่ย โดนกูเกรียน มันเด็กน้อยชัวร์ ลายเฟนหล่อโคตร โคตรหล่อ เอาแค่นี้ยังทำไม่เป็นเลยงั้นงั้นรหัสไม่ต้องเอาแล้วนะ รหัสอะไรอ่ะไม่เอาหรอกหนึ่งพันอ่ะ โม้ปะเนี่ยหนึ่งพันอ่ะโอ้ยโม้โม้ไม่เชื่อหรอกจริงๆ หลอกใครดีอ่ะหนึ่งพันอ่ะ ไหนไหนไหนโชว์ที่หนึ่งพันนะถ้าให้หนึ่งพันมาเดี๋ยวรหัสให้เลยอ่ะ เดี๋ยว ผมอ่ะกาลีน่าเวลอะไรแล้วคุณมันยังยังเด็กน้อยอ่ะ เหี้ยเผลอเปิดพูดไมค์ไปอีก เออกลัวเกรียนเหมือนกันนะเว้ยถ้าเกรียนหนึ่งพันขึ้นมาแล้วรหัสยศดอกมันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย จะเอาก็จะเอาก็บอกเลขบัตรมาจะได้ให้ มึงโดนกูแน่ อย่างฮะเดี๋ยวผมเปิดประวัติก่อน นี่ ตอนแรกมา เอ่มสี่ตัวเรายังไม่บอกเฮ้ย เฮ้ยกดผิดกดผิดแล้ว ไม่เอาแล้วใช่ปะไปแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ อ่ะตอนแรก เปิดไมค์ แค่เปิดไมค์ไม่เป็นอย่าเอาเลยรหัสอ่ะยศดอกอ่ะ จะไปเล่นข้าวอิมแล้วเว้ยไม่มีเวลามาเล่นหรอก ไม่เอามาพูดแล้วนะจะไปแล้วนะ พิมพ์ เข้า Google พิมพ์ เข้า Google พิมพ์มานี่ดิ พิมพ์ พิมพ์คำว่าวิธีเปิดไมค์ Garena เฮียคลิปยาวแล้วไม่เอาเลิกเกมเลิกเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบเลยนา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 ย นายอยากดังเปล่านาย นายอยากดังเปล่า นาย อยาก นายอยาก <laughs> นายอยากดังเปล่านาย เอออยากดังใช่ปะเออ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอยากแค่ว่าโอเค ได้ดังผมใจแน่ <laughs> ไอเด็กเกรียนมึงหลอกใครดีวะเนี่ยรหัสพ่อมึงอ่ะหนึ่งพันแม่โอ้โหไอ้เหี้ยมึงมึงนี่มันสมองกวงเวลามึงหัดหลอกใครมึงหัดกลับไปเปิดแชทหน่อยนะไอ้เหี้ย ควายสมองเด็กโง่ไอ้เหี้ยมึงอายุเท่าไหร่วะสามขวบป้ายสัตว์ ควยกะโหลกไอ้เหี้ยเด็กน้อย เวลามึงจะหลอกใครมึง มึงหัดดูบ้างว่า ว่ามึงเคยคุยกับเขาหรือเปล่า ไม่ใช่มาโอ้โหไอ้เหี้ยชื่อมึงแต่ก่อนกูรู้น่ะไอ้สัตว์เจียมตังกะโหลกไอ้เหี้ย เจียมตังคุยอะไรไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ลงเดี๋ยวมึงได้ดังแน่กูจัดให้โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs>